คืออยู่ที่โรงเรียนใช่ป่ะปกติหนูก็ เขาเรียกว่าอะไรหนูค่อนข้างเป็นสาว introvert คือหนูเคยบอกเพื่อนที่คณะว่า ฉันเป็นสาว introvert นะอะไรอย่างงี้เพื่อนพูดว่าอะไรรู้ปะ ฉันไม่เชื่อคณะนี้ไม่มีใคร introvert หรอกหนูแบบ คือหนูอะเป็นคนหนูเป็น ambivert ทุกคนหนูจะเป็น extrovert ต่อเมื่อตัวเองอยากเป็นแบบต่อเมื่อตัวเองอยากคุยกับคนอยากเข้าหาคนอะไรอย่างงี้ แต่พอแบบหนูเป็นคนที่ชวนคนแบบชวนเริ่มสนทนาไม่เก่งเลยก็เลยแบบ ค่อนข้างยาก รีวิวเพื่อนใหม่ยังไม่ได้รีวิวแต่ คือหนูเพิ่งเจอกันวันแรกยังไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ก็เพื่อนทุกคนก็ friendly ดีค่ะอาจจะยังไม่ได้คุยกับทุกคนมากเพราะหนูไม่กล้าคุยไม่กล้าเริ่มสนทนาแต่ก็อุ๊ยขอโทษ ใคร แต่ก็นั่นแหละก็จะพยายาม คุยนะคะเพื่อนๆ ทุกๆคน